สวัสดีครับ แฟนๆที่ติดตามชมวิดีโอกับทางร้านของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามีโดรนบังคับนะครับ เป็นโดรนติดกล้องถ่ายภาพทางอากาศนะครับ เป็นไซส์ขนาดกลางนะฮะอยู่ที่ประมาณ 40-45 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ เราจะมาดูกันนะครับ แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับในลังก็มีตัวอ่านการ์ดนะฮะแล้วก็ตัวชาร์จ แล้วก็ตัววิทยุ แล้วก็ตัวของโดรนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์สำรองเป็นพวกใบพัดนะครับ อีกหนึ่งชุด ก็เป็นโดรนขนาดกำลังน่ารักนะฮะเล่นได้กลางแจ้งแล้วก็เล่นในที่จำกัดได้ดีนะครับ ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ แบบนี้ อันนี้ครับลูกกลมของกล้อง มี memory card อยู่ด้านล่างนะฮะด้านนี้นะครับ กำลังน่ารักครับคุณผู้ชมครับไซส์กำลังเรียกว่าน่าเล่นมากๆเลยนะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำคุณผู้ชมมาชมกันนะครับ ว่าจะนิ่งแค่ไหนนะครับลองบินเลยครับเนี่ยดูความนิ่ง นิ่งมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ สามารถที่จะเอามือผลักได้นะฮะแบบนี้เลยครับนิ่งมาก เปิดกล้องถ่ายภาพด้วยนะครับเปิดกล้องเลยครับเดินทางเลยครับ เปิดกล้องถ่ายเลยครับโอ้โหสวยครับมันจะนิ่งมากนะคุณผู้ชมครับมันเป็นระบบเรียกว่าไจโร4แกนนะครับจะรักษา ด้าน ความนิ่งตลอดเวลานะครับ โหทำ มากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพที่ตัวของกล้องด้วยนะครับว่า ภาพจะเป็นยังไง นะครับแบบนี้ โหบินสูงครับเรียกว่าบินกับนกได้นะคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นถ้ามาบิน กับ ที่เราสาธิตเนี่ยนกจำนวนเยอะมาก นะครับโอ้โหบินสูงครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่า ฝูง ลุมตอมเลยนะ เนี่ยสูงมากนะครับตอนนี้ก็ทางกล้องของบนเครื่องก็บันทึกภาพไป ตามทัศนียภาพที่รอบๆของที่เรายืนอยู่ด้วยนะครับจะเดี๋ยว กล้องจะสวยไหมนะครับ บินตอนนี้ก็บินห่างจากเราประมาณรวมๆเกือบ100 เมตรนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะฮะ สวยๆ นะจะโชว์ตีลังกาด้วยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองชมตีลังกาครับปั๊บเห็นไหมฮะโอ้โห ปึ๊บ ด้านทางด้านล่างด้านมุมนะครับ อ่ะตีเลย ปึ๊บ จอดเลย สังเกตว่าจะมีความนิ่งสูงนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านที่เราลงไว้นะครับนิ่มมาก ถือว่าสวยงามครับคุณผู้ชมในโดรนในราคาแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ